สวัสดีค่ะ พบกับ Channel Queen Talk วันนี้นะคะ Queen จะพาเพื่อนๆ ไปทริปครึ่งวันเที่ยวอ่างศิลา อ่างศิลาที่นี้นะคะ อยู่จังหวัดชลบุรีนะคะ เป็นจังหวัดที่ใกล้กรุงเทพมาก ใกล้กรุงเทพขนาดไหนนะคะ ก็เปิดแมปไปเนี่ยชั่วโมงนิดๆเองค่ะ วันนี้นะคะ Queen ก็เดินทางตอนบ่าย 2:10 นาทีบ่าย 3:30เนี่ยก็ถึงอ่างศิลาแล้ว และร้านแรกที่เราจะไปกันนะคะ เป็นคาเฟ่สไตล์ญี่ปุ่นนะคะ ชื่อว่านิจินะคะ นิจิที่แปลว่าสายรุ้ง บรรยากาศในร้านก็จะประมาณนี้นะคะ ก็จะเป็นสไตล์ญี่ปุ่นญี่ปุ่น ก็จะมีที่นั่งทางด้านหน้าแล้วก็ด้านในนะคะ แต่วันนี้อากาศร้อนมากค่ะ ก็เลยขอนั่งข้างในดีกว่านะคะ ส่วนเมนูที่เราเลือกสั่งนะคะ เมนูแรกก็จะเป็นนมคาราเมล brown sugar นะคะ ราคา 80 บาท และก็เมนูที่ 2 เป็นโกโก้นะคะ ราคา 60 บาทค่ะ ก็เป็นราคาที่โอเคนะคะ โกโก้เนี่ย 60 บาทก็ถือว่าปกตินะคะ ส่วนนมคาราเมล brown sugar เนี่ยเขาก็มีทั้งไข่มุกด้วย แล้วก็มีเป็นแบบนมสดก็เลย 80 บาทราคาก็จะแพงกว่านะคะ เอ๊ะ แต่เรามีไอติมกะทิด้วยนะคะ แต่ไอติมกะทิอันนี้เนี่ยทางร้านเขาไม่ได้ขายนะคะ พอดีมีคุณลุงเนี่ยเขามาขายอยู่หน้าร้านนะคะ เราก็เลยซื้อนะคะ อย่างไอติมกะทิล้วนนะคะถ้วยแรกนี่คือ 20 บาทเองค่ะ และส่วนไอติมกะทิที่มีท็อปปิ้งเยอะๆนะคะ มีทั้งข้าวเหนียว มีทั้งถั่ว แล้วก็เนื้อมะพร้าว แล้วภาชนะที่ใส่เนี่ยก็เป็นมะพร้าวเลยนะคะ อันนี้ก็จะราคา 30 บาทค่ะ ราคาถูกมาก น่ากินด้วยนะคะ เราก็จะถ่ายรูปกันนะคะ ตามอัธยาศัยเลย พอเรานั่งไปสักพักเนี่ย เราก็จะไปเดินเลียบชายหาดบางแสนค่ะ เลียบชายหาดบางแสนเนี่ยคนเยอะมาก ส่วนของเนี่ยก็ขายเยอะเช่นกัน หาที่จอดรถก็ยากมากเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครไปช่วงเทศกาลเนี่ยก็ต้องทำใจนิดนึงนะคะ เลียบชายหาดบางแสนนะคะ ก็จะมีทั้งอาหารสดนะคะ อย่างปลาหมึกหอยกุ้งต่างๆนะคะ วันนี้เนี่ยควีนก็ไปยืนรอปลาหมึกย่างนะคะ ตัวนี้เนี่ย150 บาท ถ้าเกิดว่าตัวใหญ่ขึ้นมานะคะ ก็จะอยู่ที่ 180 บาทนะคะ น้ำจิ้มเขาบอกว่าแซ่บมาก ก็แซ่บจริงๆค่ะ พอเราเดินเลียบชายหาดนะคะ บรรยากาศเนี่ยก็ประมาณนี้เลย พอเราเดินไปสักพักอ่ะเราขอมูฟไปตลาดหนองมนกันเลยค่ะ ตลาดหนองมนมีอะไรดีใช่ไหมคะ ที่นี่เนี่ยก็จะมีทั้งร้านของฝากนะคะ บรรยากาศเนี่ยที่นี่ก็จะเป็นตลาดหนองมนนะคะควีนก็บรรยากาศมาฝากกันค่ะ อย่างตลาดหนองมนนะคะ เขาจะขายข้าวหลามกันเนี่ยราคา 4 กระบอก 100 บาทค่ะ แล้วก็จะมีขนมจากนะคะ ขนมจากเนี่ยก็จะ 4 มัดนะคะ 4 มัด 100 บาทค่ะ พอเราไปตลาดหนองมนกันเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เราก็เดินทางมุ่งหน้าสู่อ่างศิลาของจริงนะคะ อ่างศิลาในที่นี้เนี่ยที่เราจะไปกันเนี่ย เราจะเป็นร้านอาหารสไตล์แบบว่าบรรยากาศดีๆหน่อยอะไรประมาณนี้ค่ะ ร้านแรกเนี่ยเราก็ไปร้านชื่อว่าวิวดีนะคะ ร้านนี้นี่วิวดีจริงๆ ร้านเข้าไปเนี่ยสวยมาก เราไปถึงกันเนี่ยไม่เย็นมากนะคะ ปรากฏว่าเราไปถึงกันเนี่ยไม่ได้เย็นมากเลยนะคะ แต่เราต้องรอคิวจนถึง 8 คิวเลยค่ะ ทีนี้เราก็เลยย้ายไปร้านข้างๆนะคะ ชื่อว่าร้าน The Sea นะคะ ร้านนี้ก็จะเล็กกว่านิดนึง แต่ก็สวยเหมือนกัน บรรยากาศร้าน The Sea ก็ประมาณนี้ค่ะ โอเคค่ะ ร้าน The Sea นะคะ บรรยากาศก็ประมาณนี้เลยค่ะ ก็ฟินๆชิลๆเฟอร์กันไปเลยนะคะ แต่ก่อนที่เราจะมารีวิวอาหารควีนขอย้อนกลับไปนิดนึง เพราะว่าในระหว่างที่เราเนี่ยเดินทางมานะคะ เราก็แวะนะคะ ร้านครกนะคะ เพราะว่าเส้นทางที่เราจะมาร้านอาหารนะคะ มีร้านขายครกเยอะมาก ก็จะมีผลิตภัณฑ์แบบว่าของฝากเปลือกหอยหรือว่าครก ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยอยากที่จะไปหาครกตำน้ำพริกนะคะ ก็แวะไปที่อ่างศิลาได้นะคะ อย่างควีนเนี่ยก็ได้มาใบหนึ่งนะคะ เป็นใบเล็กๆนะคะ ราคาครกที่นี่นะคะ ก็มีทั้งตั้งแต่ 800 500 300 นะคะ อย่างไซส์ที่ควีนซื้อมาเนี่ยเป็นไซส์แบบเล็กมากๆเลยนะคะ ก็อยู่ที่ประมาณ 230 บาทค่ะ แล้วต่อมานะคะ เราก็จะไปรีวิวอาหารมาแล้วนะคะ ร้านแรกของเราเนี่ยก็จะเป็นปลากระพงทอดน้ำปลาค่ะ ราคาเนี่ยอยู่ที่ 450 บาท รสชาติเนี่ยก็จัดว่าเด็ดนะคะ 450 บาท ราคาไม่แพงด้วย ต่อมาจานที่ 2 ก็จะเป็นไก่แดดเดียวนะคะ แต่จานนี้เนี่ยไม่แน่ใจว่าเราเนี่ยถ่ายรูปมาทันหรือเปล่า ถ้าทันเดี๋ยวเราขึ้นไว้ให้นะคะ ไก่แดดเดียวอยู่ที่ 139 บาท ต่อมานะคะ ปีกไก่ทอด ปีกไก่ทอดที่นี่ 110 บาทแค่นั้นเองค่ะ รสชาติก็ดีเหมือนกันค่ะ ไม่รู้ว่าหิวหรือเปล่านะคะ ต่อมาต้มยำเนื้อปลานะคะ น่าจะเป็นปลากระพงนะคะ ของเราเนี่ยเป็นไซส์ขนาดแบบใส่ชามมา ราคาอยู่ที่ 200 บาทค่ะ และข้าวสวยที่นี่นะคะ ก็อยู่ที่ 90 บาทค่ะ ไข่เจียวที่เราสั่งนี่คือไม่ใส่ผักแล้วก็ไม่ใส่เนื้อสัตว์ใดๆนะคะ อยู่ที่ 100 บาทค่ะ และเมนูสุดท้ายของเรานะคะก็คือกุ้งแม่น้ำเผาครึ่งโล 450 บาทค่ะ รวมๆแล้วเนี่ยก็อยู่ที่ 1,874 บาทค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาท้ายคลิปกันแล้วนะคะ กับทริปอ่างศิลาครึ่งวันสำหรับวันนี้นะคะ เราก็ไปหลายที่เลยนะคะ ตามที่เพื่อนๆได้ดูกันนะคะสำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดว่าใครชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe และกดติดตามให้ด้วยนะคะแล้วคลิปหน้าพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ